ก็ขอกล่าวสวัสดีกันอีกครั้งครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Dead Effects อ่าวันนี้เราจะมาเล่นกันต่อนะครับ จากภาคที่แล้ว ก็อันนี้รู้สึกเป็นเมนูการอัปเดตก็เราใช้ตังไปนิดหน่อยละ ผมอัพซื้อนี่ไปกระสุนนะเอาเงินเหลือไว้ก่อนเผื่อต้องใช้ซื้ออื่นนะครับในตอนหลังๆเออเมื่อกี้ก็ลืมดูครับมันมีซื้อเกราะซื้อเลือดเพิ่มเปล่ามาดูซิว่าด่านนี้เราจะเจอซอมบี้แบบไหนแบบไหน
I have to have to find out how many crew members are alive.
โอ เค
I may get some connection in the communication hub.
ยังไง เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นเลยนะเราต้องเดินมาทางนี้อ่าเก็บเงินตึ๊บตึ๊บตึ๊บมันเปิดทางไหนว่าอย่าหันไปมามั่วซั่วครับเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรได้ได้ปืนกลครับ มีทางไปสองทางเดี๋ยวเราไม่ใช่ไปทางไหนก่อนดีวะทางนี้แล้วกันครับมืดดีน่าจะมีอะไรเก็บถามว่าเรื่องเก็บเต็มครับไม่เอาไม่ไปไม่ไปให้เก็บเยอะนะครับอ่ะเป็นคาสซีนอีกป่ะโอ้อะไรอ่ะโอเคครับมาเฮ้ยปังอืมอืมอืมยิงเข้าไปโอเคได้ปืนกลมานี่ถือว่าดีหน่อยครับรวดเร็วทันใจมีพวกเนี้ย
I need to activate the communication link.
เสียงมันแห่ๆข้างล่างเหรอรู้สึกแปลกๆไว้โอเคเก็บเงินได้ไงโอ้โหแม่งมีเปิดประตูมาหาเราอีกไม่ยั้งไม่ยั้งใส่ไม่ยั้งแม็กแล้วหมดแม็กแล้วเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อะไรอีกไหมอย่าตกใจหมดหมดเกือบเน่า <laughs> โอ้เยอะจริงๆครับเดี๋ยวชักช้าไม่ได้แล้วอันนี้อะไร
Helmet in your suit has been activated.
เปิดไหม
Analysis of your state of health. Blood pressure.
เฮ้ยไวไวนี่ไว
Temperature.
เปิด กระสุนชิบหาย
forty-one degrees Celsius. You are not okay.
อื
Medical treatment recommended.
ม
Thanks for the advice.
ไม่ไหวครับสิ้นเปลืองกระสุนเอาระเบิดไปกินคุ้มไหมวะเนี่ย <laughs> ได้ ทองเพิ่มมาหนึ่งครับ
Finally, somebody contacted me.
ลองกลับทางนี้ดูนะ
Whoa, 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 what the fuck is happening here?
อ่า
I can see that.
จะมีอะไรไหมเอ่ย
What's the status?
ชอบหันกลับไปเร็วนะครับโอเคใช้ปืนพกเอกสารเก็บขึ้นมา ตังค์ไม่มีอะไรเก็บ มีกระสุนกระสุนนะเก็บ กระสุนปืนพกเต็มครับชิบหาย แทบไม่ได้ใช้เลยนี่หว่า ใช้แต่ปืนกลนะเมื่อกี้ ได้อะไรเอ่ย นะปืนกลใช่ไหมได้เยี่ยม อะไรต่อเนี่ย ให้ผมทำอะไรวะ เออ เครื่องกำเนิดพลังงานไม่น่าจะใช่ งั้นไป ไม่ไหวครับทางเดิมไม่น่าใช่ครับ หาทางตันออกไม่ตันนี่มาเปิดละ กี้มันก็ไม่เปิด อืมยิงแบบไม่เล็ง ยิงแบบไม่เล็ง อย่าตกใจ อืมอืม ยิงไม่เล็ง หายลูกหมด แม็กก็ใส่ต่อใส่ต่อ โอเคกระสุนก็หมดไปเยอะ งานนี้จะมีกระสุนหมดกันนะครับ ศัตรูเยอะเหลือเกิน อืม แปลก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 มันมาเร็วด้วย ชิบหายกระสุนหมด ใส่ก่อน ใส่ก่อนได้เปรียบ ไม่ย้อนกลับไปนะขี้เกียจย้อนกลับไปกระสุนแม่ง เสียเวลา เนี่ยได้ป่ะโอเคได้เพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง เรียนล็อกอีก มีอะไรเอ่ยเปิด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  ใส่กระสุนปืนกลเยี่ยม ปิดอยู่ อันนี้กดได้ไหมกดได้นะครับ
It doesn't work. There's no power.
โอเค
There must be a backup generator.
งั้นไปทางนี้ก่อนแล้วนะครับ อืม อืมอืม เฮ้ยอืมอืมอืม ครับถอยกูเกือบเกือบโดนข่วน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มาจากไหนวะ ตกกินมาจากไหนวะ จะคานทำไม ไม่คิดว่าจะกลัวมั้งเหรอไงโอ้โห เยอะว่ะ พลาดละผมพลาดละ แม่งเยอะด้วย อืมต้องเล็งหน่อยแล้ว ตายตายตายกระสุนหมด แต่พวกมันไม่หมด เฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้าโดนจนได้โถ่เอ้ย นัดสุดท้ายชิบหาย กระสุนหมด ต้องลุยแล้วครับ เปลี่ยนอะไรเยอะแยะไม่กระสุน สาดกันไม่ยั้งงานนี้ ไปเบื้องหน้าก่อนนะครับว่า จะมีเครื่องทำอะไรสักอย่างเราเราย้อนกลับมากันเก็บของกัน งกนะครับเก็บเงินก่อน ชิบหายชิบหายเยอะจังวะ เรายิงทีละนัดได้ไหมเนี่ย อ่าไม่ค่อยยิงนะครับ ไม่มีพลังงานเหรอ จ่ายพลังงานแล้วไง เปิดได้ไหมเนี่ย จ่ายพลังงานไปนี่เปล่าประโยชน์ใช่ไหมเนี่ย เออตรงนี้เออ วิ่งครับวิ่งวิ่งครับว่าเล็กวิ่งก่อน อ่ะเอ้ยจะซ้ายจากขวาแม่งก็มา สู้ไงเราวะเนี่ย ยิงไป ลงบ้างวะเนี่ย หมดชิบหายเปลี่ยนลูกเร็ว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 เปลี่ยนแม็ก มึงล้มไงไอ้ตัวเหลืองมึงล้มบ้างเถอะ กลัวเหลือเกิน แม่งเอ้ยไม่ล้มสักที โอ้ เก็บแล้วเหรอ อ่าช่างมาครับเก็บแล้วเก็บอ่ะ ไประเบิดเต็มอีก แล้วทำไมไม่ใช้ระเบิดเนี่ย เติมเลือดก่อนนะครับ เติมครับเดี๋ยวเต็มเติมเลือด เอ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยวก็เอาวะ เรียบร้อย เดี๋ยวก็เอานะครับ <laughs> โหดเกินอ่ะได้เก็บระเบิดได้ละ เดี๋ยวนะมันต้องมีเออเนี่ยหนึ่งสองอ่ะสามโอเค สี่เป็นระเบิด ได้ที่ได้ทางละ เปิดเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ก็ย้อนมาทางเดิมทำไมเขืออะไรวะเนี่ย อืมยิงหัวนะครับ แม่งเกมแม่งพาเวียนหัวเดี๋ยวผมทำให้มันเวียนหัววะเนี่ย มาดูครับลงไปจะเจออะไร เสียงมาก่อนเลยนะ โหยโหดเหลือเกิน เอกสารไม่มีเก็บเลยวะ
Attention! Unwelcome activity in the station premise. Stay in your cabins.
อ่าอะไรไหม
Warning. Communication up. Automatic
นี่ยิงไอ้นี่ก่อน
Warning.
Toxic.
เดี๋ยวจะหายิงไม่โดนนะ
Warning.
อืม
Integrity disrupted.
ไปตัดกระสุนนะครับ
Disinfectant deactivated.
เฮ้ย
Warning. Automated activity in the
ไม่หนุกหนาละ
Gates closing.
ไปหาเอ้ยกระสุนหมดอีก อืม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  มา จะระเบิดหน่อย ไปกิน เป็นไงบ้าง อืมยิงยิงคู่ ไม่ work ปืนกลเลยอ่ะ อืม ไอ้บ้าเลือดจะหมดโอ้โหเพิ่งสังเกตเห็น กลับไปจะได้เลือดวะต้องบูแบบระวังนะ ที่พลาดนะครับโดนไปเยอะ เลือดหายไปเยอะ หามีทางไปสามทาง อ่า ทางวะ มาจากไหนอะเนี่ย ทางนี้ยังไม่ไปครับดูทางนี้ก่อนแล้ววะ เปิดเปิดลูกลูกไม่ทันเกือบไม่ทัน อย่ามาด้านหลังเว้ย มาด้านหลังฮะ อะไรวะ เฮ้ยโอ้โหไอ้มาตอนไหนเกือบ โอ้โดนจนได้ อย่างนี้ต้องหาที่เติมเลือดให้เร็วครับตอนนี้ ไม่งั้นเป็นศพกันแน่ๆ แดงประเผือกเลย ล้มหน่อยเฮ้ยยิงตั้งเยอะ <laughs> บ้า โอ้ ยังจะคานยังจะทุรนทุรายกันอีกพวกนี้อยู่โชคดี เจอแล้วเครื่องเติมเลือด
Active.
โอ้ยเกือบไม่รอดครับ เต็มเต็มดีเต็มดิเต็มอ่า
Healing process completed.
โอเคใช้เสร็จเครื่องแม่งพังเลยเยี่ยม เอกสารเพิ่มฉบับนะครับมีแค่สี่อันเนาะ น่าจะทางตันไปไม่ได้กระสุนปืน ศูนย์มีล็อกเกอร์ล็อกอยู่ โอเคได้กระสุน อ่า ไปไงต่อวะเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นมาให้เก็บของเฉยนะครับก็เติมเลือดตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไร ยิ่งเล่นยิ่งเหนื่อยเกมนี้ ที่เพิ่งด่านสองเนี่ยมัน ดูอะไรยุ่งยากอยู่ทางนี้ด้วยครับ โอเคทางนี้มันง่ายมากลูกนี้มาตั้งแต่แรกก็ดี ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนแม่งเอกสารซ่อนเหรอวะ อืม ไฟ ไฟ ระเบิดไม่เอา ใส่ลูกหน่อยนะครับ ข้างหน้าไม่รู้จะเจอหาเหวอะไรนี่ โอเค ชิบ โอ้โหบ้าเอ้ย อืมแม่งเล่นทีเผลอสองสองขีดเลยเหรอ โอ้ เซ็งเว้ย เล่นทีเลื่อนรถสองขีด ยิงก็ไม่ค่อยจะตายเด็กพวกนี้ ได้อะไรมาวะเนี่ย มันเป็นอาวุธใหม่เหรอ นะ ใช้ไง แม่งไม่บอกกล่าวแม่งบอกแค่อาวุธใหม่ เอ่อ continue ไม่มี option อาวุธ <laughs> เยี่ยม อืม เครดิต มาได้เงิน หาอะไรผมเนี่ย เก็บลูกปืนแล้วไปต่อนะครับ ชิบหายแล้วอะไรเนี่ย อ๋อยังดีครับแม่งยิงกับซอมบี้ หรือว่ามันยิงทุกอย่างที่เคลื่อนไหวได้วะ <laughs> ถ้ามันยิงทุกอย่างที่เคลื่อนไหวได้เราก็เป็นเป้ามันนะครับ ใช่ไหม เก็บสายไหมวะ ว่าแม่งยิงทุกอย่างเคลื่อนไหวได้ เลวจริงๆ โอเค งานงอกแล้ว เดี๋ยวนะก้มได้ไหมอ่าหมอบได้ไม่ใช่ก้มเออ ใส่ต้องระเบิด น่าจะช่วยเราได้นะระเบิด ไอ้เหี้ย โดนวะ เหมือนจะไม่โดนความรู้สึก เว้งแม่งเลยเรียบร้อยไหมอือหือ เกือบไป เกือบตายห่า โดนระเบิดไปสองลูก ได้คืนมาลูกเดียว ครับ มาก็มีลูกปืนให้เก็บ โอ้โหโอ้โห แม่งเอ้ย มันจะอะไรขนาดนี้ฟะ มีเลื่อยด้วยซอมบี้สายพันธุ์อะไร นี่มึงเกมซอมบี้ใช่ไหม โถ่เอ้ย ไอ้เงาเอาระเบิดไปแดกสักหนึ่งลูก นึกไม่ตายดีนะไม่เอาลูกปืนยิง เก็บเลื่อยได้เก็บเลื่อยไม่ได้ครับ ไม่ใช่เกมดูมนะ <laughs> ไปเก็บเลื่อย โอเคมีบอสด้วยบอสถือเลื่อย นี่มันเกมอะไรวะเนี่ย เกมยิงด้วย กระบอกปืนเล็ก เดี๋ยวเราแวะมานิดนึงนะครับ มา ใส่ลูกปืน นิดหน่อยก็เอานะครับลูกปืน มีความจำเป็นอย่างมากในเกมนี้ ไอ้สัตว์เอ้ยปืนพกเต็ม ปืนพกเต็มก็ใช้ปืนพกนี่แหละ กระสุนแม่งก็น้อยจังไอ้ปืนพกนี่ แมกกาซีนมันน้อยนะครับเก็บได้ยี่สิบห้านัดเอง อุ้ยเชี่ยอะไรวะ ตัวอะไรคิดตัวอะไร มันยิงอะไรใส่ผม โอ้โหมันยิงลูกอะไรพลังมามาใส่ผม ไปแล้วฮะ หนีก่อนละ ผิดในผิดทางชิบหาย ไปเป็นผลไป โอ้โหเปลี่ยนกระสุนตอนนี้เดี๋ยวดิ ใส่ตัวใกล้ก่อนละ เสร็จเสร็จตัว หัว เดี๋ยว ไอ้อ้วนเลยเมื่อกี้มึงก็เลื่อยนี่อะไรข้างเงาเดี๋ยวพ่นที่อะไรมึงเนี่ย ไม่เข้าใจมึงเลยตายห่าไม่มึง โอ้โหเว้ยยัง เลือดไปเยอะเลย แม่งเอ้ยมีลูกเล่นอย่างนี้ด้วยพวกนี้ เมื่อกี้ทองหายไปเลยชิ้นหนึ่งโอ้ ใส่อีกแล้ว
Nine. Exit door locked.
มีหลายทางไปทางนี้นะ ทางนี้ก็ น่าจะเหมือนว่าเป็นทางให้เราไปต่อนะครับ น่าจะเป็นจุดจบ ของ ด่านสองนี้เดี๋ยวเรา ยังไม่ไปแล้วกันนะขอเข้าประตูนี้ก่อน เผื่อมีอะไรดีๆเก็บ เลือดเหลือสามขีด อ่ะ แม่งเอ้ย มาเอาของไม่ได้มายิงซอมบี้เว้ย เอาเปิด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  ได้ลูกปืน ได้แค่นี้เหรอวะ เอกสาร รู้สึกจะเป็นชิ้นที่สามไอชิ้นที่สามใช่ไอชิ้นที่สี่อะหาย เอ้ยไงยิงอันนี้ อ่าเขามีตั้งห้าอันยิงได้อันเดียว ดีจริงๆ อ่าอ่าได้เครดิตนะอย่างดี เอกสารเหลืออีก ไฟล์หนึ่งนะแต่หาไม่เจอ ไม่ได้หาหรอก <laughs> ไม่รู้แม่งอยู่ไหน โอเคครับก็ไงเดี๋ยวผมขอฝาก Dead Effect ใน part ที่สองไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ part นี้เจอกับพี่เลื่อย <laughs> แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า part หน้าเราจะเจอตัวอะไรนะครับก็ไงต้องขอบคุณครับที่รับชม อ่าแล้วเจอกันโอกาสหน้าครับ Dead Effect part ที่สามนะครับหรืออาจจะเป็นรายการอื่น <laughs> ในช่องเรา ก็ว่ากันไปครับโชคดีครับบ๊ายบาย